สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany คลิปนี้เป็น Lecker bei Aoy นะคะ วันนี้จะพาทำอาหารไทยอีกแล้ว อาหารไทยวันนี้เป็นประเภทผัด เป็นอะไรเอ่ย ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเอง ขั้นตอนไม่ยุ่งยากง่ายๆอ๋อยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้แฟนคลับต่างชาติได้เห็นวิธีทำการทำอาหาร เผื่อเขาจะเอาไป mix ใช้กับ การทำอาหารของเขาเผื่อบางคนเนาะเป็นแฟนคลับในช่อง YouTube Aoy in Germany เผื่อเขาอยากทำอาหารไทยทานเขาก็มาดูคลิปของเราแล้วก็จะมีสูตรพร้อมเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำด้วยกันค่ะ ไปดูสูตรก่อนอื่นไปดูส่วนผสมก่อน ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ มีอกไก่ใช้สามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แต่อ๋อยซื้อมาสามร้อยหกสิบกรัมก็ไม่เป็นไรนิดหน่อย แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งร้อยกรัมค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปทอดทีหลังที่ซื้อมานี่ยังไม่ได้ทอดนะคะ แล้วก็มีผัก ก็มีพริกหวานปาปริก้าสีต่างๆ แล้วก็มีต้นหอม เอ่อตามสูตรจริงๆแล้วเขาใส่พริกเม็ดใหญ่แห้งทอดด้วย แต่ว่าอ๋อยไม่ใส่นะคะ สูตรนี้ไม่ใส่ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้สำหรับคลุกกับไก่ก่อนทอดนะคะ เป็นใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวใช้สามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายใช้อ๋อยใช้สองช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบหวานก็เพิ่มไปค่ะครึ่งช้อนโต๊ะได้ แล้วก็อันนี้เป็นเหล้าจีน เหล้าจีนใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเตรียม หั่นไก่กันเลยนะคะ ก็หั่นชิ้นพอคำ หั่นไก่เสร็จแล้วเราก็มาหั่น ใส่จานนิดนึง ครึ่งเดียวพอค่ะ แล้วก็เอาสีแดงอีกครึ่งหนึ่ง หั่นเป็นเต๋าเต๋าเป็นชิ้นเต๋านะคะ ง่ายๆ เรียบร้อย อันนี้ก็ อันนี้ใหญ่ไปแล้วก็แบ่งนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปทอดไก่กันดีกว่า นี่ผักได้แล้ว ไก่ก็ได้แล้ว เดี๋ยวไก่นำไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนอันดับแรกเลย ใส่น้ำมันค่ะ ที่บ้านจะใช้ มาโซรา เปิดเตาแล้วเดี๋ยวใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไป ทอด ประมาณร้อยกรัมนะคะ นำ เม็ดมะม่วงลงทอดเลยค่ะ ไฟยังไม่แรงไม่เป็นไร พอแล้วค่ะ เอาขึ้นเลย นี่เราได้แล้วก็เอานี่ แป้งสาลี แล้วก็เอาไก่ลงครกเลยค่ะ ใช้มือเลยนะ คลุกให้เนื้อไก่แห้งนั่นก่อน จากนั้นก็จัดการทอดเลยค่ะ นี่ทอดเลย เสร็จแล้วเอาปาปริก้าลงทอด พอแล้วค่ะ ทอดแค่พอสลดพอเรียบร้อย ก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ เหล้า เหล้าจีน ใส่ ไก่ลงไปค่ะ ใส่เม็ดมะม่วง โอ้ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ผัดเข้าด้วยกัน ไก่ผัดเม็ดมะม่วง สุดท้ายก็คือใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รับประทานได้นะคะ